เหล็กของการ swinging อ่ะก็คือความซื่อสัตย์ต่อคู่ตัวเอง แค่สลับกิจแค่ตอนมีกิจกรรมอ่ะสามารถสลับตัวกันได้ หมายความว่า นอกกายแต่ไม่นอกใจนึกออกปะ
อืมอืม
อ่ะคือมีความ variation ของการเปลี่ยนคู่นอน แต่ว่ามีความรักมั่นคงต่อคู่ตัวเอง คือแยกความรักกับความซื่อสัตย์ของคู่ตัวเองออกจากเซ็กส์เพราะฉะนั้นเขาถือว่าการที่เขามีเซ็กส์กับคนอื่นเนี่ยไม่ได้เท่ากับว่าเขานอกใจคู่รัก แล้วทั้งหมดเนี่ยเวลาไปมักจะไปแพ็คคู่ ไม่ได้ไปคนใดคนหนึ่ง แต่เผอิญว่าอันเนี้ยมันเป็นเคสขึ้นมาก็เพราะว่าเกิดเกิดติดใจกันจริง ๆ แล้วก็นอกใจ คืออันเนี้ยมันมันอยู่นอก คือจาก swinging อ่ะไปสู่การมีชู้ไง
ใช่ใช่คือคือในที่สุดแล้ว สิ่งที่สามีเล่าก็คือ หลังจากปกติก็ไม่ได้ทำบ่อยนะฮะเขาพูดว่า ตามตามข้อมูลนะเขาบอกว่าปีหนึ่งก็แบบ ครั้งหรือสองครั้งแก้เบื่อ แล้วก็ศึกษาเป็นอย่างดีด้วยว่าเป็นใคร เราไม่รู้หรอกจริงไม่จริงแต่เขาบอกนะฮะว่าก่อนที่จะ กับคนนี้ก็จะรู้จักคนคนนี้พอสมควรว่าปลอดภัยนะไว้ใจได้นะ แล้วก็อ่ะโอเคมานะครับ แล้วพอจบปุ๊บก็คือจบ และส่วนใหญ่นะ เขาก็รู้จักกันในระดับที่ ไม่สานสัมพันธ์ในเชิงชู้สาว แต่ดูแต่ว่าแต่ว่าเหมือนเป็นเพื่อนกัน ดูแลกันได้ดูดูแลกันคืออย่างเช่น มีปัญหาปรึกษาพูดคุยกัน ไม่ได้แปลว่าจบแล้วไม่คุยกันเลย ไม่ติดต่อเลยเขาบอกมันมีการติดต่อ คือรู้นะว่าใครเป็นใคร ไม่ได้แปลว่าแบบใครก็ไม่รู้มืดมืดอะไรเงี้ยไม่ไม่รู้รู้เลยว่าฉันนอนกับใครอีกคนหนึ่งแบบเนี้ยนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาบอกว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นคือภรรยาเริ่มเริ่มออกห่าง นะฮะเริ่มมีการให้เงินเลี้ยงดู เริ่มมีการพูดคุยกัน เริ่มมีการเรียก ผู้ชายคนที่ไม่ใช่สามีว่าผัว คนนั้นเรียก ภรรยาเขาว่าเมีย เริ่มมีการบอกคิดถึง เริ่มมีการบอกรัก เริ่มมีการเลี้ยงดูปูเสื่อ ซื้อโทรศัพท์ในราคาครึ่งแสนให้ หรือซื้อรถยนต์ครับระบุยี่ห้อเลยว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู ราคาหลายล้านให้นะครับ สุดท้ายจึงทำให้ภรรยาเริ่มเตลิด แล้วก็ให้เหตุผลว่าอยากมีคุณภาพชีวิตที่ดี จริงๆสองคนนี้มีลูกด้วยนะฮะและในที่สุดนะตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมีตื้นลึกหนาบางมากกว่านี้อีกหรือเปล่า แต่ว่าตัวคนที่เป็นสามีจริงๆเนี่ยถึงขนาดเขาบอกนะว่าต้องย้ายออกจากบ้านทนอยู่ในบ้านไม่ได้ นะครับ แล้วก็ยังมีความหวังว่าอยากจะกลับไปเป็นครอบครัวอยู่ แต่เหมือนภรรยาจะไม่แล้ว ก็เตลิดเปิดโลงพอสมควรณตอนนี้คือครอบครัวแตกแยกนะครับปัญหาอันหนึ่งก็คือเขาก็เลยไปปรึกษากับคุณกันจอมพลัง แล้วถามว่าสามารถดำเนินคดีตามกฎหมายได้หรือเปล่าว่า อ่าผู้ชายคนที่เป็นข้าราชการระดับสูงเนี่ยทำผิดกฎกลุ่มสวิงกิ้ง
อืม
อ่า
มันก็ไม่ได้เพราะกฎกลุ่มสวิงกิ้งมันไม่ได้ถูกมันมันไม่ได้อยู่ในกฎหมายอ่ะ
แต่ ถูกต้องเลยนะฮะกฎกลุ่มสวิงกิ้งเป็นกลุ่มเฉพาะคุณไม่สามารถเอากฎในกลุ่มเฉพาะมาเป็นกฎทางกฎหมายได้แล้วบังเอิญว่ากฎนี้ดัน
อืม อืม
อันอันนี้คือทนายรัชพลออกมาพูดว่ากฎใดๆก็ตามที่คุณไปตั้งกันเฉพาะ
อืมอืม
แล้วขัดต่อศีลธรรมอันดีหรือความสงบ
อืม
เรียบร้อยของสังคมหรือประชาชนถือว่าเท่ากับโมฆะเพราะฉะนั้นอันนี้
อืม
ถ้าพูดตรงๆโดยไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
ก็คือกฎนี้กฎนี้ไม่ไม่ไม่ valid
โมฆะเพราะฉะนั้นกฎนี้โมฆะเมื่อเอาไปเทียบกับในเชิงกฎหมายแปลว่าไม่สามารถดำเนินตามกฎหมายได้
อืม อืมอืม
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ